เปิดให้ดังพังช่างแม่งไม่ใช่รถผมครับ ดังๆ มีร้านรับซ่อมอยู่นะฮะลำโพงนะฮะลด 20% นะครับที่พังจากงานนี้นะฮะ ไปขานู้นได้เลยนะครับ3ประเภทต้องซาวครับรับซ่อมลำโพงที่พังในงานนี้นะฮะลด 20% ครับ ให้เพลงโหดขนาดไหนถ้าท่านไม่เปิดดังๆก็ไม่พังหรอกครับ ได้ปะ เอาดังๆแค่หอมปากหอมคอเลยครับ